ผมล็อกยาวให้ เอลงครับผม เฮ้ย โอ้โหไม่ตาย นี่ครับวันนี้มาแบบ Black Tone Black Tone <laughs> ตัวละครในตำนานนะผมตัวผีตัวผี โอ้โห มีอยู่สิบสี่วันนะครับเปิดใช้เลยเพราะว่า เราเล่นแบบกขอนะฮะ no ตัววิก no ตัววิก อุ้ย โอ้โห ผีโดนระเบิด เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้โดนกี่คนครับนะ <laughs> เฮ้ยหลัง ไหนซ้ายครับสี่คนใช่ปะ หมดแพ้ ล่วงทันทีเดินไปยังไม่ถึงสิบวิแล้วเมื่อกี้ โอ้โหกำลังอวยตัวผีเลยเรียบร้อย พิสูจน์แล้วนะผีก็โดนน้อยหน้าได้เหมือนกันแล้ว เฮ้ย ดันแน่พี่ โอ้โห เฮ้ยไม้มันดันมาครับ เออ เพียบเลย พี่อยู่ผมอีกตัวหนึ่ง ไป เฮ้ย อุ้ยเอ่อ นั่นแหละครับผม บอกไม่ทันเหมือนกัน <laughs> มันเกิดขึ้นไวมาก เฮ้ย ผมฝั่งหนูแบบ อืม ยิงแรงมากนะครับ ทีเจ็ดนี้ปรืดเดียวหายเลยประมาทไม่ได้ ระวังนะพี่ <laughs> พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ที่เรา <laughs> โดนกันหมดทั้งทีมเลย <laughs> โคตรปั่นเลยบินแรก มาถึงหายทั้งตี้เลย เฮ้ยที่ว่า สวยพี่เอได้เอได้ เดี๋ยวผมวางให้เอ้ยโอ้โหไม่ทันได้วางครับผม รวดเร็วฉับไว โอ้คล่องตัวมาก <laughs> อย่างชอบ <laughs> ทั้งทีม เอ้ยไม่ทั้งทีมแล้วแต่ว่าสี่ห้าคนนะแต่ผมก็หนึ่งในนั้นนะครับ คือผมจะวิ่งกลับแล้วแต่แบบ ไม่พ้นนะครับ สวย เฮ้ยห้องนอนดัน ผมดูหลังไงพี่
Bomb has been planted.
น่าจะมาทางลองเชื่อมบีครับ มีห้องนอนตัวหนึ่งล่าสุด เอ่อ ไป เอ้ย แอลดราก้อนแอลดราก้อนตัวผี โอ้โห เข้าข้อ หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คาดเดาอะไรไม่ได้นะฮะ ไม่อยากไม่อยากไม่อยากเออเกริ่นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวขายขำอีก <laughs> เปิดมาบินแรกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเลิกไม่ค่อยดีแล้ววันนี้ <laughs> เฮ้ยเอ่อระวังกลางนะพี่ เชื่อมบีอะพี่ เชื่อมบีเชื่อมเอระวังนะ โอเคครับ ล่าสุดมาทางทางบีอะพี่ใช่ปะ ระวังยาวนะ เอ้ยกลาง โอ้โห ผ่านพิทาง <laughs> สวยครับ ตัวเนี้ยน่าจะมาทางหลังพี่เอ้ยโอ้เอ้าไม่ใช่มากลางนี่ป่ะ โอ้โห เอ้ยแล้ว มาละเริ่มมาแล้วพวกเรา <laughs> เราจะโดนบินแรกไป ก็จะซึมๆหน่อยนะ กลางออกครับโซนเชื่อบี ลองลองกลางดันมานะพี่ ยาวเหรอ เฮ้ย โอ้โหไม่โดน ไม่โดนได้ยังไง <laughs> เออไปนะ พลาดแบบ ไม่น่าพลาดช็อตเมื่อกี้ ประสบการณ์ประสบการณ์ ยาวไม่เห็นเลยพี่ โอเค เอ้ย ห้องนอนมายาวตัวหนึ่งกับห้องนอน เอ้ยเอโดนระเบิดผมพี่ห้องนอนห้องนอนตัวหนึ่ง ดันดันมานะล่าสุดอยู่อยู่บนห้องนอนแล้ว ยังอยู่เลยพี่เหลือสองตัว เฮ้ยยังอยู่ห้องนอนอยู่ครับ <laughs> ไปไปไหนเหมือนกันผมก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่อะพี่มีไหม เมื่อกี้แบบอยู่ตรงไหน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแล้วไปกดทิ้งปืน <laughs> ตัวนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันพี่ ตอนแรกคิดว่าอยู่ในเอแต่ว่าไม่ไม่ไม่เห็นนะ แต่ยังไม่เคลียร์นะพี่ โอเคครับ ผมล็อกให้
Bomb has been planted.
อือหือ ทางซ้ายพี่โอ้โห ก็คมเกินนะครับ โอ้โหซูมด้วย ยิงอย่างไรครับนั่น <laughs> โซคมโซคม ยาวดันนะพี่ เอ๊ะแต่แต่ดันตาย เอาวะเป็นเดียวครับทุกคน สู้ๆทุกคนทำได้ you can do it วางหลังครับ พี่
Bomb has been planted.
ผมดูบ้านเราไว้อยู่ สวยเฮ้ย เชด เอาเรื่องครับผม โอ้โห
Red team win.
ทำไมดูยิงง่ายกันจัง อ๋อพอสลับฝั่งแล้วตัวผีอีกฝั่งไม่ใช่เป็นสีดำเหมือนเดิมนี่หว่าทุกคน <laughs> คือผมก็ลืมไปเลยนะครับ เพราะว่าคิดว่าตัวผีสองฝั่งจะเหมือนกันไม่ <laughs> ไม่ได้เล่นตัวละครนานแบบนานมากๆเลยนะครับเพราะว่า เหมือนไม่ค่อยได้มาลงในคลังแสงบ่อยๆป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ยังจำไม่ได้เลยว่าซื้อไว้ตอนไหนนะสิบสี่วัน <laughs> แล้วมันจะมีแบบที่เป็นเลือดร้อยธรรมดาด้วยที่เป็นแบบตัวผีธรรมดาไม่ใช่ร้อยสามสองอะ แต่ว่าเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบบร้อยสามสองอะ เพิ่ม เอช พี เอ้ยบนเข้าพี่ เอ่อบนเข้าไปแล้วนะ โอ้โหสามแยกครับผม อ้าว เอ้ย โอ้โห
Bomb defused.
โซคมครับผม
Mission success.
เอสซีลันซี่วันนี้ <laughs> โอ้โห โคตรแรง โอ้เหมือนจะ มีสไนนะพี่ โอ้สไนยาว ได้ มีเหมือนจะมีนะพี่เมื่อกี้ มีคนปาระเบิด ผมปาน้ำเขียว เฮ้ยโอ้โห ขอบคุณครับ <laughs> กำลังง้างหน้าๆอยู่เลย เกือบไป เอ้ย โอ้โห คำดาวครับ โอ้โห เฮ้ย ทำไมดูพี่ยิง ลั่นเนี่ยวะ <laughs> เขาเป็นกอขอแบบ มันอันนี้กว่าหรือว่าไงพี่ เอ่อยาวหนึ่งวิล่าสุด ยังยังยังไม่เดินยังไม่เดินครับ ผมล็อกยาวให้ มีสไนป์แบบ ยาวเคลียร์ครับ เอ้ย คือแบบ เอลดากอนนี่ เป็นอีกหนึ่งสไนโปรดของผมเลย โอ้โหเอลงครับผม เฮ้ย โอ้โหไม่ตาย เออนี่ถือว่าเป็นช็อตแรกนะที่เม็ดเดียวไม่จอดนะครับ ตรงไหนน้อง โอ้โหช็อตที่สองตามมา <laughs>
Okay.
อ่า รอบนี้ยาวไม่เห็นนะพี่ สวย ยาวเคลียร์มั้ง โอ้ แล้วโอ้โห <laughs> ไม่กล้าไปเลย <laughs> พี่ผมเดินไป หมวกกระเด็นเลยครับผม <laughs> เราดีหยุดชะงักทันที <laughs> ของเอ โอ้โห คือจริงแบบเม็ดแรกแล้วน่าโดนกว่าอีกนะ <laughs> เป้าตรงๆเนี่ยไม่ค่อยโดนผมไม่เข้าใจจริง เออหรืออาจเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า <laughs> หรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เฮ้ย โอ้แล้ว จังหวะนี้ นาน่า support ไปแล้วครับ โอ้แบบตัวละตัวละครฝั่งน้ำเงินถุงมือจะเป็นสีฟ้าแล้วนะ นี่คือแบบความพิเศษของตัวผีนะ